นี่ครับบรรยากาศที่ท่านนายกได้ถ่ายรูปกับสื่อมวลชนข้าราชการนะฮะข้าราชการในทำเนียบในวันนี้นะครับวันสุดท้ายของการประชุมคณะรัฐมนตรี
อืมอืม
นะครับวันนี้เป็นโอกาสทองนะฮะนี่คุณหมวยฮะผู้สื่อข่าวของทาง TOP NEWS อยู่ข้างๆท่านนะฮะ
อ๋อเสื้อขาว
ใช่ครับ ทุกคนวันนี้นะฮะหาโอกาสที่จะถ่ายรูปนะฮะแบบเซลฟี่เลยอ่ะ ต้องได้แบบตัวๆนะฮะ
<laughs>
ต้องได้แบบตัวๆนะฮะ นี่ท่านผู้ชมฮะเผลอแป๊บเดียวนะครับตั้งแต่ท่านนั่งนายกมา 24 สิงหาคม 2557 นะฮะบัดนี้นะฮะท่านผู้ชมฮะ9 ปีแล้วฮะ ผ่านไปเร็วเหลือเกินนะฮะ นี่ เห็นไหมฮะลืมภาพทุกอย่างที่เคยมีอะไรอ่ะมีซีนที่อาจจะ ไม่ค่อยน่าจดจำนักกับนักข่าวนะฮะตลอด 9 ปีที่ผ่านมาโอ้มีภาพเยอะนะฮะเคยแบบ
อืม
อะไรอ่ะล่อนกระดาษใส่ก็เคยใช่ไหมฮะ
<laughs> ใช่ ดุ
เคยอารมณ์เสียก็โอ้โหเยอะแยะนะฮะ
มีดุบ้าง
นี่และภาพด้านหลังเหล่านี้เป็นภาพที่ถ่ายรูปกับนักข่าวเก็บไว้เป็นที่ระลึก ภาพนี้ยอดเยี่ยมมากท่านผู้ชมฮะ ยอดเยี่ยมมากใช่ฮะ
ภาพนี้สวยอ่ะ
นี่ฮะ นักข่าวยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ
อืม
นักข่าวนี่โอ้โหผู้หญิงเต็มไปหมดเลยนะ <laughs> ผู้ชายนี่น้อยมาก
มีผู้ชายแค่ ไม่กี่คนเอง
ใช่เห็นไหม และท่านนายกก็ยิ้มนะฮะ วันนี้เป็นการประชุมครม.นะครับซึ่ง ระหว่างพักเบรกการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับคุณจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เดินทางไปถ่ายรูปร่วมกับรัฐมนตรีต่างๆเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะฮะและก็มีรัฐมนตรีคนหนึ่งพูดว่าเดี๋ยวเชิญรัฐมนตรีที่ไม่ได้ไปต่อให้มาถ่ายรูปกันนะฮะก็มีท่านวิษณุเครืองามท่านรองนายกมีคุณดอนปรมัตถ์วินัยรองนายกและรัฐมนตรีต่างประเทศมีคุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีชาวรองนายกมีคุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีคลังมีท่านตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีศึกษามีคุณอิทธิพลคุณปลื้มนะรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมมีคุณชัยวุฒิธนาคามานุสรณ์รัฐมนตรีดิจิทัลมีคุณมนัญญาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยเกษตรมีคุณนฤทธิ์ขำนุรักษ์รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยมีท่านพลเอกชัยชาญช้างมงคลรัฐมนตรีช่วยกลาโหมมีท่านสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขมีคุณหญิงกัลยาโสพลพนิษฐ์รัฐมนตรีช่วยศึกษาธิการในระหว่างนั้นคุณวราวุธ ก็เดินมาขอถ่ายรูปด้วยปรากฏว่าคุณสาธิตยกมือเบรกเอาไว้บอกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่เกี่ยวอันนี้เฉพาะคนที่ไม่ได้ไปต่อ
<laughs> เอาคุณวราวุธไปต่อ
คุณวราวุธไปต่อนี่ที่อยู่เนี่ยแต่คุณวราวุธก็เรียกเสียงหัวเราะกัน
อ่า
คุณวราวุธก็อยู่ด้านซ้ายเมื่อสักครู่นี้แล้วก็
ใช่
ท่านรัฐมนตรีตรีนุชนะฮะคุณหญิงกัลยานำพวงมาลัยมามอบให้กับท่านนายกนะฮะมาไหว้ท่านนายกนะฮะ นี่ ถ่ายกันหลายกลุ่มครับถ่ายกันเฉพาะพรรคก็มีนะเฉพาะพรรคภูมิใจไทยนะครับ นี่เห็นไหมฮะ แล้วก็ถ่ายกันทีมโฆษกนะฮะ ทีมโฆษกก็มาถ่ายนะครับนี่ฮะ
นี่ทีมโฆษก
ทีมโฆษกนะครับซึ่งปฏิบัติหน้าที่จนวันสุดท้ายนะครับ นี่ ชื่นมื่นมากและมีอยู่ช่วงหนึ่งก็เห็นภาพคุณจุติไกรฤกษ์คุยกับคุณวราวุฒินะฮะ ซึ่งคุณวราวุฒิตามข่าวก็คือจะมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะฮะแทนท่านจุติไกรฤกษ์นี่ครับท่านวราวุฒินะฮะ วันนี้ในที่ประชุมคณะรัฐมนตรี นัดสุดท้ายนะฮะท่านผู้ชมฮะ นัดสุดท้ายก็ มีรัฐมนตรี บางท่านไม่ได้มานะฮะ มีรัฐมนตรีบางท่านไม่ได้มาก็มีท่านสุชาติชมกลิ่น ไม่ได้มามีลุงป้อมก็ไม่ได้มา
ครับ
นะฮะมีลาประชุมเอาไว้4ท่านนะฮะ ลุงป้อมเนี่ยไม่ได้ลานะแล้วก็ไม่ได้มา
ไม่ได้ลาไม่ได้มา
ใช่ไม่ได้ลาไม่ได้มานะฮะนี่ครับ ในอินไซต์ครม.นะครับคุณรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกบอกว่าในช่วงท้ายเมื่อสิ้นสุดวาระการประชุมท่านนายกขอบคุณครม.ข้าราชการทุกคนแสดงความประทับใจและซาบซึ้งใจต่อการทำงานอย่างทุ่มเทของทุกคนตลอดระยะเวลา4 ปีที่ร่วมกันทำงานเพื่อประชาชนและบ้านเมืองด้วยความตั้งใจอย่างสูงทุกช่วงเวลาที่ทำงานร่วมกันมาไม่เคยหนักใจในทีมงานทั้งสสรัฐมนตรีทุกท่านคือพลังที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจะขอจารึกในความทรงจำที่ทำให้ผมเนี่ยรู้จักคนดีมิตรดีๆนะถ้ามีโอกาสพบปะก็ขอให้มีรอยยิ้มนะฮะ นี่ฮะท่านผู้ชมฮะ ท่านนายกก็บอกว่าโลกหมุนเวลาก็เปลี่ยน รัฐบาลก็ได้สร้างรากฐานการพัฒนาไว้หลายด้านเพื่อปูทางประเทศสู่ความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนสิ่งดีๆเหล่านี้หวังว่าจะได้รับการสานต่อจากรัฐบาลใหม่จากนี้จะขอไปนั่งชมบ้างและจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนในการทำงานเพื่อบ้านเมืองนะฮะ อันนี้เป็น TikTok จากของทาง ทำเนียบด้วยนะฮะ
อืม
ท่านนายกก็เดินไปตามโต๊ะต่างๆถ่ายรูปกับข้าราชการในทำเนียบข้าราชการชั้นผู้ใหญ่กับทีมโฆษกเห็นไหม
ครับ
ก็เดินไปทุกโต๊ะนะฮะ นี่ฮะ แล้วก็สุดท้ายนะครับท่านนายกก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์และบารมีแห่งองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ปกป้องทุกท่านให้มีความสุขขอให้ทุกคนสู้ทำให้สิ่งที่ถูกต้องนอกจากภาพแล้วทุกท่านจะอยู่ในความทรงจำเพราะความผูกพันไม่สิ้นสุด นะครับบรรยากาศนัดสุดท้ายในวันนี้แบบ เป็นการอำลาที่สุดซึ้งและเต็มไปด้วยรอยยิ้มนะฮะนี่ท่านอาคมนะฮะ ท่านรัฐมนตรีคลังนะฮะท่านพีรพันธ์ท่านเลขานายกนะฮะ
นี่ ประชุมครม.เนี่ยน่าจะนัดสุดท้ายแล้วแต่ว่ายังต้องอยู่ในตำแหน่งรักษาการก่อนนะ
ใช่ ใช่ ถูกต้อง
ฮะ
ถูกต้องนะครับ
ต้องรอจนกว่า รัฐบาลชุดใหม่นั้นได้ถวายสัตย์ปฏิญาณก่อน
ถูกต้องใช่
นะฮะ
แล้วก็วันนี้พอประชุมครม.เสร็จแล้วท่านนายกก็เดินลงมาเอาละท่านนายกก็ได้เวลาที่จะมา พูดกับสื่อมวลชนนี่ครับ ท่านก็บอกก่อนเลยโอ้โหวันนี้นักข่าวมาเยอะจังนะครับ นี่ ฟังเสียงของพลเอกประยุทธ์ในโพเดียมแบบนี้นะครับเป็นครั้งสุดท้ายครับท่านผู้ชมฮะ
ถ่ายรูปอย่างเดียวดีกว่า พอพูดมาเยอะแล้ว สุดท้ายแล้วที่อยู่ตรงนี้อยู่ตั้งหลายวันอยู่เลย จะรีบเร่งฉันไปไหน ก็การประชุมครั้งสุดท้ายของครม.นะครับก็ประเมินจากสถานการณ์จากกำหนดการหรือ ขั้นตอนวิธีการในการดำเนินการนะครับซึ่งก็อยู่ในระหว่างการดำเนินการทุกทั้งสิ้นนะเป็นไปตามกระบวนการปกตินะครับ ก็วันนี้ก็ยังเรียนว่าก็ยังคงต้องดูแล อยู่ตามหน้าที่ของรัฐบาลรักษาการนายกรักษาการในส่วนที่ทำได้นะตามกฎหมาย นะจ๊ะก็ขอบคุณทุกคนแล้วกัน ขอบคุณสื่อมวลชนทุกคนที่รักทุกคนนะเราไม่ได้มีอะไรกันอยู่แล้ว เราก็รักกันนะตั้งหลายปีที่ผ่านมานะครับอยู่ด้วยกันมาเข้าใจนะ ในการทำงานของท่านของสื่อผมก็พยายามไม่ไปก้าวล่วงท่านอยู่แล้วนะจ๊ะ ก็ขออภัยด้วยหาก ดุไปสักนิดหนึ่งเนาะ
เนี่ย
<laughs> ขออภัย
ขออภัย ดูไปนิดนึง
<laughs> นี่ครับ โอ้โหแล้วก็ พูดถึงรัฐบาลใหม่ท่านนายกไม่ได้ฝากอะไรถึงรัฐบาลใหม่นะครับเพราะว่าท่านบอกว่ามันเป็นมารยาทไม่ฝากอะไรนะครับก็ให้กำลังใจนะลองฟังตรงนี้ดูนะ
ครับ ครับ
อ๋อไม่คงไม่ต้องฝากเป็นมารยาทซึ่งผมก็ต้องปล่อยให้รัฐบาลใหม่ดำเนินการนะจ๊ะนายกรัฐมนตรีก็มีครม.ก็มีใหม่อยู่แล้วก็เป็นเรื่องของ คนต่อไปนี่เป็นเรื่องของมารยาทนะ ผมคิดว่าผมไม่ควรจะพูดอะไรทั้งสิ้นแหละนะในเมื่อท่านเข้ามาแล้วก็อยู่ในกระบวนการก็เป็นเรื่องของท่านต้องดำเนินการระยะต่อไป ก็ฝากพวกเราทุกคนด้วยนะช่วยกันดูแลกันแล้วกัน
แล้วห่วงอะไรมากที่สุดคะท่าน
ไม่มีอ่ะ
นายกต้องปรับตัวปรับใจตัวเองยังไงบ้างไหม
หลังจากเกษียณจากนายกอะค่ะ
ก็พักผ่อนไงพักผ่อนให้เวลาครอบครัวให้มากขึ้น
ท่านนายกคะท่านนายกได้อะไรจากการเมืองที่ผ่านมาบ้างคะ
ก็ผมไม่ได้อะไรอ่ะแต่ต้องถามประเทศชาติได้อะไร ผมทำมาทุกวันก็เพื่อตรงนั้นแหละประเทศชาติและประชาชนนะจ๊ะ ก็พยายามทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดแล้วก็ วันหน้าก็เป็นเรื่องของรัฐบาลต่อไปจะต้องดำเนินการนะจ๊ะ
คาดว่าอนาคตท่านจะมีงานที่ใหญ่กว่านี้ทำต่อใช่ไหมคะ
ยังไม่รู้เลยไม่ทราบทั้งสิ้นนะเพราะผมก็คือเป็นประชาชนพลเมืองไทยธรรมดา ไม่ได้มียศอย่างอะไร เจ้ายศเจ้าอย่างเกียรติยศอะไรต่าง ผมก็กลายเป็นคนธรรมดาเหมือนท่านนั่นแหละนะผมก็ ตั้งใจมาตลอด 9 ปีที่ผ่านมาเมื่อถึงเวลาที่ผมต้องพักผ่อนหรือหยุดผมก็เป็นประชาชนพลเมืองไทยคนหนึ่งธรรมดาไม่ได้มีอะไรสิทธิพิเศษอะไร นะต้องมาเคารพยกย่องผมไม่ต้องอ่ะนะ
นายกมีอะไรที่คิดว่าถ้ามองย้อนกลับไปแล้วอยากจะทำใหม่
ไม่มันถ้าคิดอย่างนั้นมันก็ไม่ใช่อ่ะมันไม่ต้องย้อนกลับไปแล้วเพราะเดินหน้าอย่างเดียวแล้วก็ระมัดระวัง ในการเดินหน้าว่าจะต้องไม่มีอันตรายนะก็ไม่ใช่ผมคนเดียว เพราะต้องรักษา ในส่วนของทุกคนด้วยที่ร่วมทำงานกับผมมาให้เขาปลอดภัย นะไม่มีอันตรายต่างๆเกิดขึ้นจากการทำงานร่วมกันมาวันนี้ก็ขอบคุณท่านครม.ทั้งหมดทุกคนข้าราชการทุกคน นะซึ่งก็ช่วยผมในการทำงานมาโดยตลอดด้วยความเชื่อมั่นซึ่งกันและกันเพราะเราทำตามกฎหมายและระเบียบทุกประการที่มีอยู่นะครับ
นี่ครับ
อืม
นักข่าวถามท่านนะฮะว่าถ้าย้อนกลับไปได้นะฮะจะไปทำอะไรใหม่ไหมท่านบอกไม่มี
ครับ ไม่ย้อน
นะฮะ ไม่ย้อนนะฮะไม่ย้อนทุกอย่างเดินหน้าไปนะครับ
อืม
แต่ว่านักข่าวถามว่าแล้วถ้าเกิดถามว่า9 ปีที่ผ่านมาท่านนายกประทับใจอะไรบ้างอันนี้ท่านตอบนะฮะลองฟังดูนะฮะ
ประทับใจก็คือในส่วนของ ก็คงพูดในภาพรวมมากกว่ามั้งภาพรวมเลย ว่าเราก็อยู่กันมา รัฐบาลนี้ก็4 ปีเต็มๆมานะก็ทุกคนก็ให้ความร่วมมือ แล้วก็พูดจากันทักท้วงกันให้เหตุผลกันซึ่งกันและผมก็รับได้มาทั้งหมดนั่นคือความ เขาเรียกอะไรความผูกพันนะในสิ่งที่เราทำร่วมกันมาไม่ได้มุ่งหวังผลประโยชน์อะไรทั้งสิ้น แต่ผมก็มีนโยบายอย่างนั้นมาโดยตลอดแล้วก็สามารถทำให้ทุกอย่างมาเดินหน้าไปได้มากพอสมควร นั่นคือความประทับใจของผมกับครม.แล้วก็สิ่งที่ผมวาดหวังจะเห็นว่ามันจะมีอนาคตไงต่อไปผมพยายามเดินหน้าตามนั้นแหละนะแต่ทั้งนี้คำว่าการเดินหน้าเพื่ออนาคต มันก็ไม่ใช่อยู่ที่ผมคนเดียวมันก็ต้องเป็นถ่ายทอดกันไปเรื่อยๆก็ทำกันต่อๆไปนะจ๊ะ ไปสู่อนาคตของคนรุ่นใหม่นะซึ่งวันนี้ก็ต้องสร้างความเข้าใจกันให้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะจ๊ะ
ท่านคะถ้า9 ปีจบที่ผ่านมาถ้าย้อนกลับไปได้
ไม่ย้อนไม่มีเวลาไหนเขาย้อนมันย้อนไม่ได้อยู่แล้วนะจ๊ะ
ใจหายไหมคะนายกใจหายไหมคะ
เข็ม ไม่หายทำไม คือเราก็ต้องพร้อมรับสถานการณ์ได้ตลอดเวลาอยู่แล้วเพราะผมบอกแล้วผมเข้ามาด้วยอะไร แล้วผมไปด้วยอะไรก็แค่นั้นเองก็แค่นั้นไม่ห่วงอ่ะไม่ห่วงก็เป็นเรื่องของขั้นตอนดำเนินการตามกฎหมาย ผมไม่มีคำตอบเรื่องนี้นะผมบอกแล้วเป็นเรื่องของกระบวนการทางการเมืองกระบวนการตั้งครม.ก็เรื่องของกระบวนการนะผมพูดอะไรไม่ได้ ไม่มีแนะนำไม่อะไรทั้งสิ้นผมยังไม่เห็นโผเลยไม่เห็นได้ในสื่อแหละ
รายงานเขามายื่นหน้าตาครม.เป็นยังไงบ้างคะ
ก็เท่าที่ดูก็เห็นว่าเขามาเป็นการส่วนตัวใช่ไหมแต่ละคนบางคนเขามาบางคนก็ไม่มาไปดูอีกทีนึงตอนโน้นตอนโปรดเกล้ามาโน้นดีกว่าเนาะซึ่งเราอย่าไปก้าวล่วงอำนาจแต่จริงๆแล้วก็คือเป็นเรื่องของทางเราต้องทำขึ้นไปนะ ไม่ได้เกี่ยวไม่ได้มันเป็น เขาเรียกอะไรขั้นตอนตามกฎหมายกระบวนการ
เท่าที่ดูรายชื่อแล้วหน้าตาดีกันไหมคะครม.เศรษฐา
ก็ดูหล่อดีทุกคนนะมั้งหน้าตา
หน้าตาครม.ใหม่เป็นยังไงบ้างนะฮะหน้าตาก็หล่อดีทุกคนน่ะ
นี่
แบบท่านตอบแบบเรียบๆนะหน้านิ่งๆ
ใช่ใช่เหมือนกับรักษามารยาทไม่วิจารณ์อ่ะ
ใช่ใช่นะฮะถามว่าแบบใจหายไหมไม่หายไม่หาย
นะฮะ
ไม่มีใจหายนะฮะ จากนี้ไปท่านจะเป็นคนธรรมดาธรรมดานะฮะแล้วแม้ว่านักข่าวบางท่านจะถามเมื่อสักครู่นี้นะฮะบอกว่ามีข่าวว่าท่านจะได้รับงานที่ใหญ่ขึ้นหลังจากนี้ใช่ไหมท่านนายกก็ตอบแบบในเชิงปัดๆไปนะฮะยังไม่รู้เลยไม่รู้อะไรทั้งสิ้นนะฮะหลังจากนี้ก็เป็นประชาชนคนธรรมดาคนหนึ่งแค่นั้นเอง นี่ท่านผู้ชมฮะพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานะครับนายกรัฐมนตรีนะครับ เป็นมา9 ปีนะครับตั้งแต่ 2557 นะฮะ วันนี้ท่านก็ จากนี้ไปไม่มีแล้วฮะจะมายืนแถลงหลังประชุมครม.ไม่มีแล้วนะฮะ
ไม่มีแล้ว
รัฐมนตรีทุกท่านด้วยนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ไปต่อ
อืมครับ
ไม่ได้ไปต่อมีน้อยมากที่จะได้ไปต่อเท่าที่เห็นเนี่ยก็มีท่านวราวุธใช่ไหม
ท่านวราวุธ
ใช่ท่าน
ท่านอนุทิน
ท่านอนุทิน ท่านอนุชาใช่ไหมถ้าตามข่าวนะ
ท่านอนุชาได้ไปต่อใช่
ถ้าตามข่าวถ้าตรงตามโผนะก็จะได้ไปต่อนะฮะ
ตามข่าวตามโผนะ ท่านพิพัฒน์นะท่านพิพัฒน์ไปต่อ
นอก ท่านพิพัฒน์วันนี้ท่านก็ยอมรับแล้วเป็นรัฐมนตรีแรงงาน
ครับ
ท่านยอมรับแล้วนะฮะ นี่ฮะท่านผู้ชมฮะ วันนี้